สวัสดีครับผู้ชมไหลมาว้าวๆนะผมวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาใส่บาตรตอนเช้านะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่บ้านนะครับ ใส่บาตรกับคุณแม่นะครับผม ใส่บาตร ดูก่อนว่าพระท่านมาหรือยังนะครับ นี่นะครับผมก็จะรอใส่บาตรดู หน้าบ้านผมนะครับผมนี่ กับคุณแม่นะครับผมนี่นะครับ รอใส่บาตรนะครับ ตอนนี้พระ ท่านกำลังใส่บาตรตอนเช้านะครับผม
สมาชิกท่านใด ต้องการสิสั่งจองปุ๋ยก็ มาสั่งได้ที่คณะกรรมการ
นี่สอนนี่
คณะกรรมการปุ๋ยกองทุนของเรา
เสียงน่ะปล่อยเว้ย
เพราะว่ามื้ออื่น กรรมการสิได้ไปสั่งจองปุ๋ยมาจำหน่ายต่อรอบแรกของ ปี65ค่ะ เพราะว่า ฝนฟ้าก็ปีนี้ก็มาตลอดเวลา
แล้วสองมันเสียคือเสียง
สมาชิกหลายๆท่านที่เพิ่น ส่งเงินแล้วเพิ่นก็ต้องการปุ๋ยมาใส่พืชผลเพิ่นเพราะว่าสวนมันสิล้าค่ะ ท่านใดที่จองแล้วก็อยาก
จะไปไหนอีกโอ้ยน้ำจับใหญ่
ทำความเข้าใจ
โอ้ย
ว่าตอนที่มาจองเฮาก็บ่ได้บอกราคาเพราะว่าทางคณะกรรมการก็บ่แน่ใจค่ะเพราะว่าราคามันก็บ่แน่นอนมันก็ขึ้นขึ้นไปเรื่อย ขึ้นบ่ลงล่ะคิดว่า
เพื่อปล่อย
ที่สั่งจองไว้ก็สูตร
ก็ตอบมาแล้ว
สูง
ไม่
100ก็อยู่ที่
ไม่ตอบคือเสียงเลยเว้ย
1,580 บาทเด้อค่ะในเวลานี้ ค่ะแถบสีแดงหรือสีเหลืองก็จะอยู่ 1,300 ถึง 1,350 เพราะว่าท่านใดก็บ่แน่ใจหรือว่า
หมานคือบอกคือนั่งแห้ง
คิดว่ามันแพงก็มาคุยกันได้ที่คณะกรรมการเพราะว่าเฮาสิบ่เอาปุ๋ยมา ค้างสต็อกไว้
โมตัสสะ
แพง
รักขันติ
ก็คิดว่ามื้อนี้ที่คณะกรรมการตั้งใจมาบาตรอยู่
สวัสดีครับแม่ๆนะผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับผมก็จะมาไหว้คุณพ่อย่าแล้วก็คุณตา คุณยายแล้วก็คุณลุงนะผมที่ท่านได้เสีย ชีวิตไปแล้วนะผมคุณย่าเสียชีวิตปีที่แล้วนะผมคุณตาคุณยายนี่คือตั้งแต่ผมยังเด็กนะครับผมส่วน คุณลุงนะผมลุงผมตั้งแต่ผมอยู่ม.6 นะผมลุงเสียตั้งแต่อยู่ม.6 นะผมเป็นพี่ชายของพ่อของผมนะผม เป็นพี่ชายคนที่สองนะครับผม คุณพ่อคุณย่าแล้วก็คุณลุงนะครับผมคุณลุงอยู่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะผมนะครับท่านก็เสียชีวิตแล้วผมก็จะมา รดน้ำดำหัว ท่านนะผมผู้หลักผู้ใหญ่ที่เสียชีวิตไปแล้วนะผมแล้วก็คุณแม่ผมนะผมก็จะมา ทำการ ไหว้นะครับผมช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับแม่ๆแล้วก็จะไหว้ พระก่อนนะครับผมหลวงพ่อนะผมอยู่ข้างบนนะผมก็จะส่งน้ำพระนะครับแล้วก็จะมาไหว้ ขอพรคุณพ่อคุณย่านะผมซึ่งท่านก็ได้ เสียชีวิตไปแล้วนะผมนะครับ ทำบุญให้ท่านนะครับผมวัน ขึ้นปีใหม่ไทยนะครับก็เป็นช่วงวันสงกรานต์นะครับ ก็จะมาไหว้คุณพ่อนะครับอันนี้ก็คุณแม่นะครับคุณแม่ก็ขอพรนะครับ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ครับถึงท่าน จะไม่ได้อยู่นะ
มีคนเสร็จ
ผมก็จะทำให้ท่านทุกๆปีนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมไปจุดธูปก่อนนะครับ ตอนแรกก็จะ จุดธูป
ก็บอก
ให้กับ พระหลวงพ่อก่อนนะผมแล้วก็ตามด้วย คุณพ่อคุณย่าแล้วก็
นี่ก็บอก
พ่อใหญ่แม่ใหญ่แล้วก็คุณลุงนะครับ
เสียบตรงนี้เนาะ
แม่เจียม
ไม่ตรงนี้มันล้ม มันล้ม มันล้ม กันนี่มันล้ม เออกันตำๆมันจะมาล้ม เออ ลมลงไป นี่คิดอยู่ไหน เยอะลงมาใช่ไหม จ้ะ นี่อะไรกัน
อันนี้ก็เป็นปีแรกนะผมที่ไม่ได้ ไหว้ส่งน้ำคุณพ่อแล้วก็คุณย่านะครับซึ่งคุณพ่อกับคุณย่าท่านก็ได้เสียไปนะครับผมนะครับผมก็จะ มาไหว้ รูปแทนนะครับผมนะครับ ก็มีรูปท่านนะครับผมเป็นสื่อนะครับผม เดี๋ยวไหว้พระก่อนนะครับผม
เออดูกับ เออดูกับบอกหาคอยแน่แน่ มันเป็นจังไดมันบ่ได้โทรมาโทรมาแน่มาเว้าหยังแน่เด้อไปกดมันแน่เด้อย่าคุณเด้อ เบิ่งหลานไป สรงน้ำพระสรงพ่ออยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีมีแรงเด้อเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮ็ดการไปปลอดภัยมาปลอดภัย ลูกหลานมั่งมีศรีสุขเด้อ
อันนี้ผมก็จะไหว้ พ่อแล้วก็คุณย่านะผมนะครับ
เออ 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 พวงมาลัยหรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวจะเอาดอกไม้ไปไหว้คุณพ่อนะครับผม แม่เอาดอก
พระก่อนอะเอาดอกไม้ไหว้พระก่อนเออ
ไม้ไหว้พระแล้ว ดอกไม้ไหว้พระแล้วอันนี้ก็เอาไปให้
คือของพระอ่ะ
ของแล้วนะอันนี้คือเลี้ยงอันนี้เอามาให้แม่พ่อคุณยายกับแม่
อืม อืม
อันนี้ผมก็จะขอคุณพ่อผม
อืม ขอพระก่อนเลย
พ่อจะไม่ได้อยู่นะครับผมก็จะทำทุกๆปีนะครับผม
อืม หอมเด้อ
ดอกไม้หอมเด้อย่าเอ้ย
ดีแรงเด้ อ ดีมีแรงให้ อดทนสนุกสนานคนรักษามีเด้อพ่อแม่
ก็ไปไหว้ลุง
หลังเด้อหลังมองสิ่งเด้อ สิ่งเด้อสิ่งที่ดีแรง เออ โอ้ โอ้ หอมดอกไม้
แล้วก็นี่นะครับผม
เดี๋ยวก็ที่
น้ำนะครับก็จะมาส่งท่านนะครับผม นะครับ
ย่าย่าเอ้ย
ส่งคุณ พ่อคุณย่าแล้วก็คุณตาคุณยายแล้วก็คุณลุงนะครับผมกับคุณแม่นะครับ ก็เหลือกันแค่2คนแล้วนะครับแม่ๆก็ บางทีภาพอาจจะ บ่งบอกอะไรหลายๆอย่างนะครับผมนะครับบางทีอาจจะเกินคำบรรยายก็ได้นะครับแม่ๆนะครับ
หยาดน้ำ
นี่อันนี้ผมก็จะส่ง น้ำพ่อกับย่านะครับ เอาไอ้
พระก่อน
พระก่อนเนาะต้องส่งพระก่อนนะ
พระก่อน พระก่อน สงทุกองค์ทุกองค์พละ องค์หน่อยองค์ใหญ่สงหมดเลย สามเลยสลิปสาม
สามเดือน
สามเทื่อ
เดี๋ยวจะเพิ่งไปไหว้พ่อก่อนให้แม่ไปส่งพระก่อนก็ได้
มันก็สงพระแล้วมันก็สง ปู่ย่าตายายไปวัดนี่ เออ เย็นอยู่เย็นเป็นสุขเสมอ
เย็นเป็นสุขเด้อ
รับฝันดีรบวัดบอกเบอร์ลูกหลานเขาคำฝันเด้อ บอกไปว่าให้มั่งมีสีสุขเหตุงานเหตุการณ์ที่แข็งคล่องแคล่ว
เป็นสุขเด้อมองมีสีสุขเด้ออยากให้มั่ง
จะได้มีเบียดมีหยังให้
We're gonna keep it low key, keep it
มีเบียดมีหยัง
ให้ร่มเย็นเป็นสุข
ปลอดภัยเหตุงาน
เนี่ยอ่ะ
สวัสดีครับ
ไปเนี่ยครับ
โอ้
ถึงท่านจะไม่อยู่นะผมก็จะทำให้ทุกๆปีนะครับผมนะครับปีนี้อาจจะเป็นปีที่ ถึง ท่านไม่อยู่นะครับท่านก็ยังอยู่ในใจผมเสมอนะคุณพ่อคุณย่าคุณลุงแล้วก็คุณตาคุณยายนะครับผมแล้วก็บรรพบุรุษทุกๆท่าน
ปกปักรักษาปกปักรักษาลูกหลานนอนหลับฝันดีเด้
นะครับ ต้อง
อ
ช่วงนี้ก็บรรยากาศก็ดีนะครับแม่ๆนะครับบรรยากาศดีนะครับวันนี้ก็มาพัก อยู่ที่บ้านนะครับผมมานอนกับคุณแม่ที่บ้านนะครับผม
โอ้คน
นะครับ มาขอพร
เย็น
นะครับช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับแม่ๆนะครับ
นอนหลับฝันดีหยังบอกวัดบอกเบอร์ลูกหลานเด้
นี่นะครับ นี่นะครับผม
อ
ผมก็จะทำบุญไปให้ คุณพ่อคุณย่าคุณตาคุณยายแล้วก็คุณลุงแล้วก็
สุขเด้อ
ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปแล้วนะแม่ๆนะครับผมก็จะทำบุญให้ท่านนะผม
มีความ
นะครับ
แข็งแรง
นี่นะครับ ปีนี้น้องชายไม่ได้มานะครับผมเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับแม่ๆนะครับผมนะครับ ผมก็จะทำให้ คุณพ่อคุณย่านะครับ หลังจากนี้ผมก็จะ อันไหนแม่
เอาแล้ว
อันนี้ก็เสร็จอันเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ
หยาดน้ำขึ้น
ฮะได้หยาดน้ำนะครับผมนะครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กดเป็นกำลังใจให้กับช่องบุญหลายมาแววนะครับผมคุณแม่ผมก็ อาการก็เริ่มดีขึ้นนะครับผมสุขภาพทุกท่านก็แข็งแรงนะครับนี่นะครับคุณแม่ผมนะครับ นะครับสวัสดีว่าแม่
สวัสดีบุญสงกรานต์ปี สงกรานต์ให้อยู่ดีมีแรงลูกหลานให้หายปลอดภัยเด้อ
ครับ สุดท้ายนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับแม่นะครับก็ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วก็คุณแม่ผมด้วยนะครับผมนะครับ ถ้าสำหรับ ชอบคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์แล้วก็กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับแม่นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุญหลายแล้วก็คุณแม่นะครับ สำหรับ นี้ก็ รักกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับผมถ้าอยากคอย take care กดแชร์กดไลค์นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ